ครับ สวัสดีครับมื้อนี้ช่องโทนคนบ้านเฮาครับ มื้อนี้เฮ็ดแนวกินเช้าครับ พอดีสิต้มไก่ครับต้มไก่บ้านครับมื้อนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าต้มไก่บ้านเป็นจั่งใดครับ ไปตลาดมาครับเมียว่าอยากกินต้มไก่ นะครับ กำลังข้างหม้อ กำลังข้างหม้อเดือดๆเลยครับ ครับ ไก่ไปได้มาสองตัวมื้อเช้าอยู่ตลาดครับ สับไปละตัวหนึ่งครับ ไก่บ้านครับ ต้มไก่บ้าน แซ่บเลยครับ ต้มแบบบ้านๆแบบลูกทุ่งลูกทุ่ง ตั้งหม้อเดือดๆครับ ใส่ใบบักขาม ส้มๆนะครับ สับให้พอดีพอดีคำครับ สับให้พอดีพอดี กินข้าวเช้า ต้มไก่บ้าน ไก่หน่อยไก่กำลังนุ่มๆ ต้มข้าวเดียวกับเปื่อยกับซุปครับ หลังจากเราสับแล้วล้างไก่แล้วเราก็สิเอาไปต้มครับ ครับน้ำเดือดแล้วครับ น้ำเดือด ใส่ไก่ครับ เฮาก็สิต้มไปเรื่อยๆ ให้ไก่สิไปเปื่อยพู้นนะครับ เวลากินมันจั่งสิยำ เวลาเฮายำแล้วมันสิดังกึบกึบนะครับจั่งบ่หยาบเดี๋ยวเฮาก็ต้มไปเรื่อยๆครับ
อยู่นี่
บ่ทันได้เฮ็ดเดี๋ยวนี้
บ่ทันได้มันอยู่ต่าง
เขาสิเอา
ส่ง
ประเทศ
เขา
location บอก
เขาสิเฮ็ด
บางรถ
บอบอติวเตอร์อยู่นี่เช็คอินเนาะ
ติวเตอร์ทันที
โอ้อ้าวผู้ใดปักหมุดหน้าน่ะปองคือ
ครับ
จับ
นี่ครับ
อีหลงปลาแหน่เลย
ตื่นแล้วครับใบบุญครับ
เช็คอิน
กำลังต้มไก่ให้ใบบุญอยู่
อร่อยอร่อยนะคะ
นะครับ ครับ ก็มี
เอออุ้มเวลาส่ง
น้องๆครับมาติวหนังสือเพิ่นสิสอบครูผู้ซอย ครับน้องนกน้องโบครับ
สู้ๆครับผม สู้ๆครับ
นะครับ
ครูวิชากฎหมายนะเอาให้มันได้เต็มเป๊ะเลยบ่ต้องให้มันได้หลุด
ใบบุญติวเตอร์ครับ นี่ละเจ้าของบริษัทครับ เจ้าของค่ายติวถ้าติวบ่มีไผติดกับปิดค่ายเลยเนาะ ปิดค่ายไปเลย
ปีหน้าว่ากันใหม่
ครับ มื้อนี้กะ สิติวภาษาอังกฤษกันครับ มีน้องมาอีกคนหนึ่งครับ นี่ติววิชาคณิตศาสตร์ครับ น้องๆญาติๆกันครับ ครับเฮามาเบิ่งต้มไก่เฮาต่อครับหอดใส่แล้วต้มไก่เฮา นะครับเอากำลังสิเดือดครับ กำลังสิเดือดกำลังสิเดือด นะครับหอมหอมต้มไก่เลยครับ เอา ต้มไปเรื่อยๆก่อนครับ ครับหม้อเดือดละบาดนี้เฮา จะสิปรุงรสชาติละบาดนี้ครับ ปรุงรสชาติว่ารสชาติเป็นยังไงแต่ว่าไก่ไก่ใหม่ไก่สด เฮาซื้อมาแต่ตลาด บ่ต้องปรุงหลายนะครับมันมีความหอมความอันนี้ ของไก่บ้านอยู่แล้วนะครับมีความหวาน อืม โอเคเลยครับ ใส่น้ำปลาครับ ตอนน้ำเดือดๆครับ ผงนัวครับใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยแต่ว่าเราใส่พอส่ำหนึ่งพอครับ มันแซ่บอยู่แล้วครับต้มไก่บ้าน นะครับ ยังบ่สมปานใดยังบ่สมปานใดครับ ครับ ตอนนี้ปรุงรสอยู่ครับ รสชาติเป็นยังไง นะครับ อ่า เราต้มจักหน่อยไปอีกจักหน่อยครับ อันนี้เฮาเตรียมผักไว้ครับใส่ ตอนต้มแล้วครับเพิ่มความหอม นะครับโรยหนาโรยหนาครับเป็นผักหอมเปรย์ นะครับเป็นผักพวกผักหอมเปรย์นะครับ มันมีความแซ่บความนัว ความหอม เฮาเฮ็ดแบบบ้านๆแบบลูกทุ่ง นะครับ เราปรับไฟลงจักหน่อยครับ ปรับไฟลงเห็นอ่อนๆ ครับผม ครับผมอ่าเป็นยังไงซิมเบิงนะครับ ซิมเบิงต้มไก่นะครับ
ครับใส่ตับอยู่ใส่
ซิมเบิงว่าเป็นยังไงครับ เพิ่นอยากต้มไก่ผู้นี้ล่ะครับ
แซ่บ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 
อ่า โอเคแล้วบ่ครับ โอเคเอาผักใส่แล้วปิดแก๊สเลยครับ ผักผักใส่
โอเคค่ะ
เพิ่นน่ะสิได้กินก่อนหมู่ประจำเลยครับ อยากแต่ต้มไก่ต้มไก่ มื้อไหนก็ดี ต้มไก่กับปลาเผาเพิ่นมักครับ เบิดหม้อก็ ตักหาแต่ตับหรอกเพิ่นครับมักหลาย ไก่สองตัวครับผม
แต่ว่ามีตับอันเดียวใช่ไหม
ครับผม
ตับอีกอันนึงไปไหน
อยู่ในท้องผมล่ะครับตอนผมซิมครับ
อืม โอเคค่ะ
โอ้
เชิญนั่งค่ะมานั่งตรงนี้ก็ได้ เออเออ อ้าร้อน
ข้าวเช้า ครับเพิ่นก็สิกินข้าวเช้าเพิ่นนะครับ ครับสำหรับมื้อนี้ต้มไก่บ้านเฮานะครับ อ่า เป็นที่เรียบร้อยครับ นะครับก็ ฝากคลิปในเด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ ของช่องโทนคนบ้านเฮานะครับ สิเฮ็ดผ้ากินผ้าเที่ยวผ้าเลาะ แบบ อยู่ทงไฮทงหน้านี่แหละครับ อยู่บ้านๆนะครับ ก็ฝากติดตามในเด้อครับสำหรับมื้อนี้ก็ สวัสดีครับ